สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการอัดผ้ากาวนะคะ อุปกรณ์ชิ้นแรก อันนี้เป็นผ้ากาวนะคะ นี่คือด้านที่มีกาว นี่ด้านปกติ และผ้าที่เรา จะนำมาอัดผ้ากาวนะคะ นำมาวางซ้อนกันแบบนี้ แล้วก็เปิดเตารีดในเบอร์ที่ แรงพอสมควรนะคะ แต่อย่าเปิดแรงเกินไปนะคะ ถ้าเปิดแรงเกินไปเดี๋ยวร้อนเกินไป เดี๋ยวผ้าจะไหม้เอานะคะ พอเสร็จแล้วเราก็เอาผ้ากาวมาวางทับกับผ้าที่เราต้องการจะอัดกาวนะคะ แบบนี้นะคะ วางเสร็จ ขยับขยับหน่อยนะคะ วิธีการรีดนะคะ เราจะเริ่มรีดจากตรงกลางของผ้า ก่อน แบบนี้นะคะ แล้วก็ไล่ออกไป ไล่ออกไปนะคะ แล้วก็ค่อยๆจัดผ้าไปเรื่อยๆ แบบนี้นะคะ รีดจากกลางผ้าไล่ออกไปก่อนนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ค่อยๆรีดไปเรื่อยๆ ไล่ไปเรื่อยๆนะคะ ต้องช้าๆ แล้วก็ใจเย็นๆนะคะ เพราะว่าการรีดผ้ากาว การอัดผ้ากาวเนี่ยต้องใช้เวลา ถ้าเกิดเรารีดไม่แน่นพอเดี๋ยวตอนเอาไปซักผ้ากาวจะหลุดจะย่นออกมาไม่สวยนะคะ แล้วก็ค่อยๆขยับไปทั้งผืนเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ เรียบร้อย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย แต่สำหรับบางคนรีดไปแล้ว โอ้โห รีดผิดด้านทำไงดี ถ้ารีดผิดด้านนะคะ รีบเอาน้ำฉีด ฉีดและดึงออกนะคะ แล้วก็เอากลับมารีดใหม่ นี่นะคะ ต้องอัดให้แน่นๆนะคะ รีดหลายๆรอบ ตอนรีดใหม่ๆเนี่ยก็เหมือนจะติดละ แต่พอเย็นปุ๊บ เดี๋ยวก็เหมือนจะพองออกมา เหมือนไม่ค่อยติด ก็เอามารีดอัด อัดรีดอย่างเงี้ยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีอัดผ้ากาว พอเรารีดด้านที่มีผ้ากาวเสร็จนะคะ เราก็กลับด้านนะคะ กลับด้านขึ้นมา รีดด้านถูกบ้างนะคะ ด้านที่มีผ้า อันนี้คือออกแบบไว้แล้ว วาดไว้แล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวอัดผ้ากาวเสร็จก็ จะเอาไปตัดแล้วนะคะ ถ้าเราออกแบบก่อนอย่างนี้ มันก็จะประหยัดผ้ากาวไปเยอะนะคะ ถ้าเรารีดไปทั้งผืนแล้วค่อยเอามาตัดก็จะเปลือง แต่อันนี้เราออกแบบเราคำนวณเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เอามาเทียบกับผ้ากาวว่าเราต้องใช้ ผ้าเท่าไหร่นะคะ นี่ แล้วก็รีดไปเรื่อยๆ รีดด้านบนด้วย รีดด้านล่างด้วย มันจะต้องรีดหลายๆครั้งนะคะ รีดครั้งเดียว2ครั้งก็อาจจะยังไม่พอ พอรีดเสร็จก็ต้อง พรมน้ำแล้วก็รีดอีกนะคะ รีดไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนเสร็จนะคะ พอเรารีดเสร็จนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็เอาไปตัดเย็บได้เลยค่ะ